สวัสดีนะคะ วันนี้เรามาพบกับช่องลิงน้อย Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำอาหารเย็นกันนะคะ ลุงกับหลานนะมาทำอะไรกินกันเดี๋ยวเราไปชมกันเลย วันนี้นะคะเราจะมาทำกับข้าวเมนูอะไรนะลุงเซ็ก อะไร
มะเขือชุบไข่
เออมะมะเขือชุบไข่ เดี๋ยวเรามาดูเลยว่าจะน่ากินขนาดไหน หากระทะเหรอ มาดูกันว่าจะน่ากินขนาดไหนนะจ๊ะ ขั้นตอนแรกตั้งกระทะ เหยาะน้ำมัน
กูไม่กูทำไม่อร่อยใครจะทำอร่อยเด้อ
เออ ใส่กระทะลงไป กระทะลงไปแล้ว อันนี้เราตั้งกระทะให้มันร้อน นะคะ ตั้งกระทะให้มันร้อน เอามืออังดูสิร้อนยัง เฮ้ยร้อนแล้วลุงสิทธิ์ ร้อนแล้ว อันนี้ก็คือที่ ลุงเตรียมไว้นะคะจะเอาใส่กระทะน้ำมันร้อนๆเลย นี่นะจ๊ะ ดูว่าจะเป็นแผลใหญ่ขนาดไหน ว้าว ทอดแล้วนะจ๊ะ เราจะทอดเป็นแผลเหมือนปลาเห็ดเหรอลุงสิทธิ์
เหรอ
อ๋อ เอ้ยกระเด็นไหมนะ อุ้ยเหลืองแล้วว่ะ ใส่แป้งป้าได้ใส่แป้งทอดกรอบไหม
เนี่ยไม่ใส่
อันนี้คือไข่กับมะเขือล้วนๆเลยใช่ไหม
เออ
อ๋อ จะไหม้หรือเปล่านะจ๊ะเหลืองแล้ว กับแรกโอ้โห น่ากินนะเอาเอาตะหลิวบังทำไมบอ เออ นี่นะจ๊ะ แทนที่หนึ่งเริ่มแล้วนะคะ แทนที่หนึ่ง อุ้ยหอมอะทุกคนได้กินไหมทุกคนได้กินไหมอยู่เนี้ยได้กินหิวข้าวแล้ว หอมมาก แทนที่หนึ่งนะจ๊ะ ไฟต้องร้อนๆนะคะลุงบอกว่าถ้าไม่ใส่ไฟร้อนอะไรนะไข่เจียวจะไม่ฟูใช่ไหม
อืม
ไข่เจียวจะไม่ฟู เสร็จแล้ว หนึ่งแพเอากลับอีกสักหนึ่งรอบนะจ๊ะ โอเค